งั้นก็กลายเป็นหกกระบอกแล้ว โอ้ใช้ได้อยู่ อุ้ยตัวสวยตัวขาวๆอยู่
ไปค่ะ
โอ้โหสิบสามกระบอก เข้ามาสักแปด ไม่เข้าห้า แจ๋วเลยครับ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนะทุกท่านค่ะวันนี้จะพามากู้บั้งลันแล้วนะคะ มาดูกระบอกแรกกันเลยนะคะว่าจะหมานหรือเปล่า นี่ค่ะ ว่างเปล่าค่ะไปดูต่อค่ะ เรามาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ อุ๊ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะมีตัวค่ะมีตัวนี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะ มาค่ะมาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ
มี ใช่ปะ
มีค่ะมีตัวค่ะ
<laughs>
<laughs> มีค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยสองตัวเปล่า แต่เห็นแวบๆสองตัวเองอ่ะไป
มีสาม ไปไปต่อค่ะ
วันนี้มาส่งเขาครับ
มาลุ้นกระบอกกัน มีค่ะ
โอ้โห
<laughs> มีมีค่ะมีค่ะ
ปล่อยโชว์ฝีมือเองทีไรหมานทุกที วันนี้ผมมาเป็นผู้ชมนะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นมาชมมาเชียร์ของเขาหน่อยว่าจะหมานหน่อย เขามาสิบเท่าไหร่กระบอกไม่รู้อะประมาณสิบสามสิบสี่กระบอก เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จะหมานเหมือนตอนที่ผมมาดักเองหรือเปล่า ช่วงนี้ก็จะปล่อยให้เป็นฝีมือของเขานะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ดัก
มาค่ะมาลุ้นกระบอกนี้กันค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ ไม่มีค่ะ ไปต่อค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ ไม่มีค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ มีค่ะ น้ำหนักใช้ได้เลย
ตัวใหญ่ โอ้ยเหลืองเลย เหลืองเหลืองอยู่ ใช้ได้อยู่ไป
ไปต่อค่ะ มาค่ะมาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ มีตัวหรือเปล่า มาดูกระบอกนี้กันนะคะ
น้ำขุ่น
ไม่มีตัวค่ะ
ผมเท่าที่จำได้นะครับ กู้มาทั้งหมด เก้ากระบอกแล้วนะครับของเขามีเข้ามาสี่ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ หมานใช้ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกระบอกที่สิบของเขาดู ไม่ลงนะครับไม่ตามไป <laughs> เพราะดูจากลักษณะแล้ว
โอ้
หืม มีไหม
มีค่ะ มี
<laughs> โอ้โหกระบอกที่สิบหมานแล้วนะครับ สิบกระบอกเข้ามาแล้วนะครับ แล้วทำไมมันยืดอย่างนั้นนะ <laughs> เรียบร้อยได้แกงอีก <laughs> สิบกระบอกมีเข้ามาห้าแล้วนะครับ
ไปต่อค่ะ
คุณเอามาเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่สิบสามหรือสิบสอง สิบสามอ่ะโอเคไป เดี๋ยวไปดูกระบอกที่สิบเอ็ดกัน <laughs> ตอนดักผมไม่ได้มาด้วยนะครับแต่ตอนกู้ ต้องมาทำหน้าที่เป็น ตากล้องให้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดักครับเพราะว่าเข้าแต่สวน ก็เลยไม่มีเวลา เลยให้แม่บ้านเขามาจัดการเองเขา เขาก็ดักไปตามเรื่องของเขานะครับ ผมก็ได้แค่ แนะเขาสี่ห้าหนแล้วที่เหลือก็ปล่อยเขามาจัดการเอง
มาดูกระบอกนี้กันนะคะ อุ้ย
มีไหม
มีค่ะเข้าด้วย <laughs> มีเข้าด้วย
ตัวใหญ่ไหม ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู
กระบอกที่สิบเอ็ดก็เข้า งั้นก็กลายเป็นหกกระบอกแล้วโอ้ใช้ได้อยู่อุ้ยตัวสวย
ไปค่ะไปต่อค่ะ
ไป <laughs> ยืนอยู่ห่างๆอย่างที่ไม่ตามนะครับปล่อยเขา โอ้ยน้ำใสน่ามีรุ่น มีไม่มี
มีค่ะ
โอ้โหหมานจริงๆ เขานี้ก็เป็นกระบอกที่เท่าไหร่ละ ที่ หกที่เจ็ดกระบอกนี้แล้ว โอ้ สิบสามเข้ามาเจ็ดนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ <laughs> ใช้ได้แล้วต่อไปทำมาหากินเลี้ยงผัวได้แล้วก็ไม่ตามอีกครับอยู่ที่เดิมครับนั่งเฝ้ากระบอกอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวให้เขาไปรุ่นเองครับ <laughs>
น่ารักมาก
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมียพรานบ้านนอกให้ด้วยนะครับ มีไหม มีป่ะ
มีค่ะ
มีเหรอ
มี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 ค่ะมี <laughs> เข้าอีกแล
ทำไมเขย่าเหมือน้ไม่มี
ว <laughs>
อุ่นไงตัวขาวๆอยู่ โอ้โหสิบสามก็บอกเข้ามาสักแปดไม่เข้าห้า แจ๋วเลยครับต่อ
ไปค่ะไปสรุปกันที่บ้านค่ะ
ต่อไปผมจะให้เขาหาเลี้ยงแล้วครับ
<laughs> ยินดี
<laughs>
มาค่ะเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเลือกก่อนลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ
โอ้
อุ้ย
มีอีกเหรอ สองตัวเลยเหรอเนี่ย จะหมานเกินไปหรือเปล่า
<laughs> อุ้ยนี่เลย อุ้ย มามามา
โอ้โห
ต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ กี่ตัวหนึ่งหรือสอง
หนึ่งตัว อันนี้ไม่มีนะคะ มาต่อเลยค่ะ
สุดยอดอ่ะ สิบสามเข้าแปด มีไม่เข้าแค่ห้า
เดี๋ยว
อุ้ย
นี่
พุ่งพรวดเลย
มาต่อเลยค่ะ สองตัวค่ะ
โอ้โหสองตัวอีกแล้ว มีไหมเนี่ย
<laughs> ไม่มี อ๋อมีค่ะ
กระบอกแห้ง
<laughs> ตกใจนึกว่ามีเซอร์ไพรส์ นี่ นี่ไม่มีนะคะ ยังเหลืออีก
โอ้โห
นี่
นู่นนู่นออกไปแล้วนู่นตัวข้างหลังไอ้ตรงขา
<laughs>
ถุงอ้วนขาดหรือเปล่า
โอเคค่ะ หมดแล้ว นี่ค่ะ เอาไปสิบสามกระบอกนะคะ ได้มาขนาดนี้ค่ะ ดูค่ะ สิบสามกระบอกค่ะ ได้มาประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเมียพรานบ้านนอกด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ